นี่เย็นน้อยกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชม แว่นตานี่มันเบิ่งไกลบ่ค่อยได้ปานใดเว้ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เย็นน้อยกว่าเมื่อวานนี้ดิ เอาอันเด้ไก่ กุ๊ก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  มาแม่มากินข้าว มาแม่มากินข้าว จะกินไหมข้าวอะฮะกินวะ มันเบิดแล้ววันนี้ กุ๊ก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  มาเด้อมาเด้อ กินข้าวเด้อ มื้อนี้อากาศเย็นหน่อยกว่าเมื่อวานนี่เด้ วานเย็นกว่านี้เพราะว่าเมื่อวานนี่มันมีลมเนาะ มื้อนี้ต้นไม้มันนิ่ง <coughs> ไปเอาข้าวมาให้คุณไก่กัน คุณน้องหมา ไม่ต้องออกหรอกไม่ต้องออก เอามา สิ ไปเอาข้าวมาให้เจ้ากินอยู่เด้อ มาจ้ามาจ้า อุ้ยนกนกห้าสู มาแม่ ลูกก็โตเร็วเหมือนกันเนาะ ไอ้พวกอื่นมันไม่มากินเลยเหรอ เอาก็กินไปสิ แกจะตกใจอะไรฮะ ประสาทกลับหรือไง แกประสาทกลับเหรอ เออ แกนี่ก็ เอ๊ะ วันนี้เมื่อวานนี้เขามาตัดกล้วยต้นนี้แหละ ทำไมเครือนั้นเขายังไม่ตัด ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใส่แว่นมันก็มองไม่ค่อยเห็น เป็นคนแก่ก็อย่างเงี้ยเนาะ คนแก่มันต้องใส่ แว่นสายตายาว สายตาสั้น ปนกันไปหมดเลยทีนี้ ไปตัดแว่นมาใหม่ก็ใส่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนี่ยทำไมมัน มองไกลไม่ค่อยได้ มองใกล้อย่างเดียว เออ กินเข้าไป เนี่ยข้าวเยอะแยะเลย กินเข้าไปสิ หืม ดูอะไร ดูอะไรจะมาหา ดูอะไรจะมาหา ฉันยังนึกไม่ออกว่าฉันจะทำอะไรกินวันนี้ สวัสดีค่ะ ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศเย็นนี่ นะ มันไม่มีลมมันก็เลยแบบเย็นๆ ธรรมดา เมื่อวานนี้มีลมเนาะ มีลมมันก็ทำให้รู้สึกหนาวๆไงมัน สวัสดี3ท่านค่ะ อะไรจ๊ะ กินเข้าไป คันตา คันตา อุ๊ย มันไม่มาเลยเนาะ พวกแกไม่มาหาฉันเลยเนาะ พวกแกเนี่ย ขันอยู่นู่นน่ะ เมื่อก่อนแกก็มาขอข้าวฉันกินอยู่ตลอด โอ้ย ข้ามาตัวล่ะ ทำไมมันไม่ข้ามอ่ะ หมดอีกแล้วเหรอ วันนี้นอนรวดเดียว นอนรวดเดียวไม่ต้องตื่นกลางดึก โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ นอนรวดเดียวก็เลยตื่นเช้าได้ ทุกทีตื่นมาเข้าห้องน้ำ2หน3หน นอนรวดเดียวมันก็เลยแบบหลับสบาย นี่แกมุดเข้าไปทำไม อุ๊ยฉันคันตา ฉันต้องไปหยอดตาซะหน่อยเลยเนี่ย คันตามากเลย สวัสดีสองท่านค่ะ จะมุดไปไหนไม่ทราบ เดี๋ยวมันจะมุดไปไหน สวัสดีสามท่านค่ะ จะเขี่ยทำไมวะ ร้องทำไม ร้องทำไม อีกเหรอ อุ๊ยฉันไปหยอดตาก่อนเธอ ฉันคันตามาก ไปหยอดตาก่อน เดี๋ยวมานะจ๊ะ ไม่ต้องออกเธอ อ่ะพอฉันไม่อยู่มันก็ไปเฉยเลย เออเนาะ ไม่หยอดตาแป๊บเดียวเอง ไปแล้วเหรอพวกเธอ เออแว่นอันนี้มันมองไกลได้ชัดกว่าเว้ย มันไปแล้ว พอเราไม่อยู่มันก็ไม่ไป มันก็ไม่กิน เออเว้ยไก่พวกนี้ ไปหยอดตาแป๊บเดียวเอง สวัสดี3ท่านค่ะ อืม อุ๊ยนั่นไง อีขาวมาขาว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  ขาวขาว ขาว กุ๊ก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  ขาวมันมาแล้วป่ะ มันไม่ได้กินข้าวนานแล้วนะเนี่ย ขาว กุ๊ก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  อ้าวแล้วมันจะวิ่งไปไหนอะ แก อืม ทำไมมันไม่มา ดูอีตัวผู้เดินเป็นเสือติดจั่นเลย ไม่มีปัญญาออก มีลมเว้ย พอมีลมมันก็หนาวๆเนาะ เวลาฉันมีแว่นสองอัน สวัสดีสี่ท่านค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรให้บ่น วันนี้ไม่มีอะไรให้บ่นว่าเมื่อวานนี้ พอบ่นไป เอ้ามันบินกลับไปแล้ว บินกลับไปทำไม ฮะ อืม บินกลับไปแล้ว อากาศเย็นสบายมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง เมื่อวานบ่นพี่ยูไป บ่นพี่ยูไปเยอะเลย เมื่อวานก็เลยได้อัพลงมาให้ชั่วโมงกับ20 นาที ตามที่เราไลฟ์ ไม่จริงๆเลย ชีวิต แล้วเราจะไลฟ์ให้เสียเวลาทำไมเนาะ <coughs> นั่งไลฟ์จนตูดด้านอยู่เนี่ย เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียงอะไรจ๊ะ เอาอีนก อีนกกระยาง สวัสดีสองท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ วันพระแม่ทรงศูนย์ ทรงศูนย์ก็เลยมาไล่ บอกความรู้สึก ว่ามีนกปากหังจากตัว อากาศเย็นเนาะ อากาศเย็นๆ สมัยก่อนเนาะ อากาศเย็นๆอย่างนี้อยู่บ้านนอก ไม่เข้าใจทำไม เวลาเราไม่อาบน้ำ กับหนาวตอนนอนตอนกลางคืนกับหนาวมาก หนาวจะห่มผ้ายังไงก็ไม่อุ่น ตลกดีเนาะ ห่มผ้ายังไงก็ไม่อุ่น แต่ถ้าเราอาบน้ำก่อนนอนนะ มันอุ่นนะ นอนยังไงก็อุ่น แต่ถ้าเราไม่อาบน้ำทำไมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เราก็ไม่เข้าใจชีวิตเหมือนกันนะ ถ้าไม่อาบน้ำก่อนนอนอะ นอนยังไงก็ไม่อุ่น มันมีความรู้สึกว่ามันยังหนาวอยู่อะ เออ เนาะ ตลกดี เราก็แปลกใจกับชีวิตเราสมัยเด็กๆ เราน้ำยังไง หนาวๆ นี่ใครอยากอาบอะ หนาวจะตายชัก พอไม่อาบน้ำกลางคืนหนาวมาก ห่มผ้ายังไงก็ไม่อุ่น ใครเป็นอย่างงี้มั่ง ใครเป็นอย่างงี้มั่งถ้าสมัยเด็กๆไม่อาบน้ำก่อนนอนนี่นะ เฉพาะหน้าหนาวเนาะ กลางคืนนี้แบบหนาวหนาวมากเลย ขดยังไงก็ไม่อุ่น มันมีผลไหมกับการอาบน้ำไม่อาบน้ำนี่มันมีผลเหรอ เราก็แปลกใจจนถึงทุกวันนี้เรา หรือว่าเวลาอาบน้ำเราปรับอุณหภูมิในร่างกายเราได้ แล้วกลางคืนมันก็จะทำให้รู้สึกอบอุ่น ความคิด ของยายป้าหนึ่งที่อายุที่ความรู้น้อยๆเนาะ ไม่ได้เรียกป้าแล้วเรียกยายแล้วแหละยายน้อย <chuckles> เรียกยายแล้วแหละ มันหนาวนะ ถ้าไม่อาบน้ำกลางคืนเนี่ยกลางคืนโคตรหนาวเลย สมัยก่อนบ้านนั้นจะเป็นมุงสังกะสีเนาะ มุงสังกะสีบ้านดิฉันนี่แหละมุงสังกะสี กลางคืนนะ กลางคืนหนาวเหน็บเลย เพราะว่าทั้งน้ำค้าง ทั้งความหนาว สังกะสีมันทำให้มันเย็น มันเย็น ถ้าหน้าร้อนก็โอ้โฮยังกับเตาอบเลยทีนี้แม่คุณเอ๊ย สังกะสี ยังกับเตาอบเลย สมัยก่อนมันเป็นบ้านยกสูงเนาะ บ้านยกสูง สมัยเด็กๆสมัยนี้ก็ยังมีเนาะบ้านยกสูงก็ยังมีอยู่บ้านโบราณๆ แต่ตอนเด็กๆบ้านใครที่แบบเป็นบ้านไม้บ้านแบบโบราณๆฉันกลัวนะฉันกลัวผีมากเลย ฉันกลัวผี ไม่เข้าใจตัวเองแบบสร้างจินตนาการเอาเองว่าสมัยก่อนมันไม่มีไฟฟ้าไง ตะเกียงจุดตะเกียง สมัยเด็กๆไฟฟ้ามันเพิ่งเข้ามาเมื่อเร็วๆนี้เองตามหมู่บ้าน สมัยเด็กๆเวลาทำการบ้าน นอนอยู่ใกล้ตะเกียงตื่นขึ้นมาเขม่าเต็มจมูกเลยทีนี้ เขม่าตะเกียงเต็มจมูกเลยจมูกดำ เพื่อนๆก็จะมานั่งล้อพ่อแม่ก็จะมานั่งอ้าวเนี่ยเป็นผีโพงนะเนี่ยเป็นผีโพงเห็นไหมจมูกดำเลยผีโพง คนอีสานเขาเรียกผีโพง ผีโพง สมัยก่อนไม่รู้จักหรอกไอ้ อะไรนะ ผีกระสงกระสือไม่รู้จักรู้จักแต่ผีโพง ผีโพงเขาบอกมันจะมีแสงออกมา ผีโพงมันจะมีแสงออกมาทางภาคอีสานนะภาคอีสานเขาจะเรียกผีโพง ผีป่องผีปอบนี่เราก็ เออ ปอบเข้า ปอบเข้า ปอบมันเป็นโตจั่งใดวะ คนคุมื้อนี้คนก็ยังเชื่ออยู่เนาะว่า ปอบเข้า แบบมีอาการแปลกๆ ก็คือปอบเข้า อย่างเงี้ย คนนั้นเป็นปอบ คนนี้เป็นปอบ มันก็บ่อันนี้เด้ ว่าแล้วก็ได้ มันไม่ยุติธรรมกับเขาเนาะ อยู่บ่อยู่ก็มาว่าเขาเป็นปอบจั่งซี้ มันบ่ยุติธรรมกับเขาเด้ ว่าแล้วก็ได้ เออ อะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปใส่ร้ายเขาจนเขาอยู่ไม่ได้ไหม ผีโพง อะไร อะไร เสียงอะไรจ๊ะ ผีโพงบ้านข่อยมา ผีโพง เขาบอกว่ามันจะมีแสง แสง แสง แสงออกมา ผีโพง หน้าตาเป็นไงไม่รู้ ก็ได้มีแต่เรื่องเล่าขานเนาะ เรื่องเล่าขาน ผีโพง ทางภาคอีสานเขาเรียกผีโพง เด็กๆ ก็จินตนาการไปเรื่อยว่าผีเผลอ สมัยก่อนต้นไม้ใหญ่ยังไม่กล้าเข้าใกล้เลย กลัว เขาบอกมันจะมีผีสิงในต้นไม้ใหญ่ๆ เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เราก็กลัว ต้นไม้ใหญ่ๆ ที่มันแบบสามคนโอบ สี่คนโอบอย่างเงี้ย ถึงเวลาแมคโครมาจกมาอะไร ก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรนะ ถึง <laughs> บอกว่ามีผีมีเผลอตามต้นไม้ต่างๆ มันก็ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย มีแต่คำกล่าว คำเล่า คำลือ คำเล่าอ้างซะเนาะ สมัยน้อยๆ ก็มีหยังแปลกๆ พวกหมู่เจ้าบ่ฮู้ดอกว่า การน้ำมันก๊าดแล้วมาไต้ตะเกียง เอา มีไส้ที่เป็นผ้า แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็จุดเป็นตะเกียง มีแค่นั้นแหละ บ้านฉัน สมัยน้อยๆ จุดตะเกียง เวลาเฮ็ดการบ้านก็ก้มไปเฮ็ด เขม่าตะเกียงมันก็ลนจมูก มันก็แบบเป็นคราบเขม่า เขม่าดำๆ ใช่ มันก็มีความสุขอยู่เด้ อยู่บ้านนอกเราก็ได้ ค่ำมาบ่กล้าลงตะล่างเด้อ สิบอกให้ ค่ำมาบ่กล้าลงตะล่าง มันเป็นคันไดขึ้นใช่ไหม เป็นบ้านไม้ เป็นบันไดขึ้น ถ้ากลางคืนลงมา โอ้ย อย่าปวดเยี่ยวกลางคืนเด้อ บ่ย้าน กล้าลงมาเด้อ ยามขึ้นคันไดเนาะ อะไรที่กลัวมากที่สุดคือตอนขึ้นบันไดบ้าน ขึ้นบ้าน ข้อยย้านผีจับขา <laughs> กลัวผีจับขาฉัน มันน่ากลัวนะ มันมืดๆ อะ เวลาขึ้นบันได เราก็จินตนาการไปสิว่า มีผีอยู่ข้างล่าง แล้วมาจับขาฉัน ต้องวิ่งขึ้นบันได ความที่กลัว เด็กๆ มันก็จินตนาการไปเรื่อยเปื่อยของมัน ที่จริงมันก็ไม่มีหรอก แต่มันมืดจนน่ากลัวไง มันมืด ความที่มันมืด หมู่นี้ ไปทางไหนก็มีแต่ไฟฟ้า สว่าง ถนนสว่างไปหมด มันก็ไม่น่ากลัวนะ หมู่นี้ มันไม่น่ากลัวตามหมู่บ้านเรา เขาเฮ็ดไฟส่องสว่างตามถนน พันนี่เด้บัดนี้ ฮอดยาม ปิดเกิน